สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์อันเนื่องมาจากดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะโคจรย้ายราศีมาได้ตำแหน่งราชาโชคจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่สิบห้ามิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกห้านั้นดาวพระอาทิตย์นะคะโคจรเข้ามาอยู่ในภพโชคลาภของท่านเราก็มาดูกันเลยนะคะว่าดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ก็หมายถึงนะคะเป็นดาวประจำตัวตนของท่านเองในช่วงนี้โคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภแล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชคท่านลองนึกดูนะคะตัวตนของท่านเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภแล้วได้โชคลาภนั้นแบบพระราชาแสดงว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้นะคะท่านจะทำอะไรนะคะมักจะได้โชคได้ลาภท่านจะทำอะไรก็มักจะมีลู่ทางต่างๆเข้ามาให้ท่านอย่างง่ายดายเลยนะคะท่านไม่ต้องดิ้นรนท่านไม่ต้องไปเสาะหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะมาถึงตัวของท่านนั่นเองค่ะ แต่ในตรงจุดนี้นะคะดาวพระอาทิตย์เขาอยู่ร่วมกับดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธก็เป็นดาวประจำเรือนของโชคลาภอยู่แล้ว แสดงว่านะคะดาวตัวตนของท่านนะคะไม่ได้โชคลาภอย่างเดียวรวมไปถึงนะคะความมั่นคงของภพโชคลาภก็อยู่ร่วมกับตัวของท่านเองเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้นะคะท่านจะทำอะไรนะคะจะเกี่ยวกับการงานของท่านหรือเกี่ยวกับลู่ทางใหม่ๆของท่าน ท่านรับเอาไว้เลยนะคะท่านลงมือทำเลยนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะสามารถกอบโกยเอากระบุงเอาตะกร้าหรือเอาเข่งนะคะมารองรับในผลประโยชน์ตรงนี้ได้เลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะดาวพระพุธดวงนี้ไม่ได้หมายถึงโชคลาภของท่านอย่างเดียวเขายังมีความหมายถึงเรื่องการเงินของท่านด้วยท่านจะทำอะไรท่านจะคิดอะไรท่านจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไหลเข้ามาให้ท่านอย่างมหาศาลเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลานี้อย่าท้อแท้นะคะอย่าหมดกำลังใจค่ะเป็นช่วงที่ดีสำหรับท่านเลยนะคะที่ท่านจะได้ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นรายได้พิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินดวงดาวต่างๆนะคะเปิดทางให้ท่านแล้วก็ลงมือกระทำแล้วก็รีบที่จะกอบโกยในช่วงระยะเวลานี้ได้เลยนะคะ นอกจากเรื่องการเงินการงานและหมายถึงลู่ทางต่างๆที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้เป็นผลดีสำหรับท่านแล้วยังไม่พอนะคะท่านยังมีเกณฑ์นะคะจะถูกหวยรวยเบอร์มีเกณฑ์จะได้โชคลาภแบบฟลุกๆด้วยค่ะแต่ในตรงจุดนี้นะคะขอให้ท่านมีสติสักเล็กน้อยนะคะลัคนาราศีสิงห์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดค่ะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดและการที่ท่านจะโชคดีในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ ท่านควรจะซื้อลอตเตอรี่นะคะจากต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างอำเภอหรือบางท่านนะคะอาจจะซื้อในงานศพ หรือบางท่านนะคะอาจจะไปวัดวาอารามโบราณสถานที่เก่าแก่ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนก็สามารถซื้อลอตเตอรี่ขึ้นมาได้เลยนะคะก็จะส่งผลดีให้กับท่านในเรื่องนี้ให้มากๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะตรงจุดนี้ก็ขอให้ท่านมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านจะถูกหวยรวยเบอร์ค่ะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านและก็วาสนาของท่านด้วยนะคะคำพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชคในช่วงของวันที่สิบห้ามิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกห้านี้นะคะส่งผลดีสำหรับท่านมากๆในเรื่องของการเงินในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของโอกาสดีๆที่เข้ามารวมไปถึงนะคะการงานของท่านก็เด่นดีมากๆค่ะและที่สำคัญมากๆนะคะท่านก็มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์อาจจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็เป็นไปได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีสิงห์มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการเงินของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ